ตัวขอรับรางวัลภายในเวลาที่กำหนด คือรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สอง โลหิต อวัยวะและดวงตา การบรรเทาทุกข์ ผู้ที่ได้รับความทุกข์ยากเดือดร้อน จึงถือว่าสละสิทธิ์ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราช
ท้องถิ่น คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ถึงแม้จะมีมูลค่ารางวัลแตกต่างกัน แต่คุณค่าและที่ได้มาซึ่งรางวัลดังกล่าวนั้น มาจากที่เดียวกันก็คือความร่วมมือร่วมใจสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาด
เดี๋ยวให้ช่างภาพดูพื้นที่ให้นะครับให้คำแนะนำให้นะฮะครับเราขอปรบมือดังๆแสดงความยินดีกับคุณครูสุภาศรีปันครับแล้วก็ยังมีรางวัลต่อไปเป็นรางวัลที่ทราบว่าคุณครูซื้อสองฉบับนะครับโชคดีเลยนะครับครับและนี่คือรางวัลใหญ่ทั้งสามท่านที่โชคดีได้รับรางวัลที่สองก็ถือว่าท่านได้รถไปใช้ครับในครอบครัวต่างกันที่ว่าครับเพิ่มนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่มาตรฐานนะครับนะฮะเชิญเลยครับท่านที่โชคดีที่ได้รับรางวัลทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณนะครับผู้กับโรงพยาบาลลำปางคือคุณอำพร นภาวันและก็คุณวรชัดอย่างตระกูลอีกครั้งหนึ่งและก็ขอขอบคุณคณะกรรมการเหล่ากาชาดขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับหลังจากนี้เราก็จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจการงานกันที่มีจิตศรัทธาบริจาคและก็ขอแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลลำปางที่ได้อุปกรณ์ไปช่วยเหลือในการบริการประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับและต่อจากก็ผู้แทนคุณอำพร นภาวันด้วยนะครับตอนนี้นะครับคุณวรชัดอย่างตระกูลนะครับนะฮะได้เข้าไปร่วมปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณภาคเอกชนที่มีส่วน